เมื่อน้ำแข็งไสพบกับวัตถุดิบไทยๆ
มา ข้าวเมามะพร้าวอ่อน
กุ้งเคยเค็ม ลูกจากเชื่อมน้ำเชื่อมดอกจาก
และโมจิข้าว
จึงเกิดมาเป็นน้ำแข็งไสหวานจากเค็มเคย อยู่กับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อยที่ไสใสย่านประตูผีกับคุณชาเจ้าของร้านมาเล่าเรื่องราวของการนำวัตถุดิบท้องถิ่นไทยมาสร้างเมนูสุดครีเอทีฟเช่นการเอาโตนดและเครื่องเทศมาทำโหนดเซอร์ลูซา
อยู่ ที่ เช่น ต
เนี่ยเป็นรสชาติแปลกใหม่รสสดชื่นยอมรับเลยว่าแบบสดชื่น
มาต่อกันที่วาฟเฟิลข้าวเหนียวดำไอศครีมกล้วยด้านบน
ด้าน
top ด้วยข้าวก่ำน้อยแบรนด์
จาก
Hash Goodies แบรนด์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของคุณชามที่มีคุกกี้ข้าวด้วยต่อกันที่เมนูน้ำแข็งไสดาวเด่นของร้านไสใสซึ่งบอกเลยว่าเขามีมากมายหลากหลาย
แบรนด์ ด้วย อย่างเมนู signature หวานจากเค็มเคย
และเมนูกล้วย salted coconut cream ซึ่งมี
ครีม
layer ของ coconut cream ด้วยข้าวพองสุดกรุบกรอบเสิร์ฟพร้อมกับกล้วยไข่เมืองเลยและน้ำเชื่อมคาราเมลบอกเลยว่าอร่อยสุดๆ
ท็อป กรอบ บอก
ไปดูรีวิวเต็มๆ ได้ที่ไทยนิยมชมอร่อย EP 25 มาที่ร้านไสใสบอกเลยว่ารู้จักกับวัตถุดิบท้องถิ่นมากมายและรสชาติอร่อยด้วย
นอกจากความอร่อยรสชาตินะครับ คุณยังได้มีโอกาสสัมผัสกับความรู้สึกและบรรยากาศที่หาจากร้านอื่นไม่ได้ เราไทยนิยมนะครับ ไทยทำไทยใช้ไทยบริโภคไทยเจริญ
นอกจากขนมและน้ำอร่อยๆ ยังมีน้ำตาลพื้นบ้านหรือ sugar blend ที่เป็นการผสมน้ำตาลกับวัตถุดิบต่างๆ รวมถึง infused honey รสชาติต่างๆ ด้วยจากนั้นยังมีแยมและน้ำเชื่อมชนิดต่างๆ
นอกจาก
รวมถึงเค้กสำหรับน้องๆ
ต่าง
ด้วยที่นี่บอกเลยว่าครบ
มา
อร่อยมาก confirm ไปแล้วกับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อยที่ร้านไสใส
จบ
เราจะไปไหนต่อติดตามนะ